ไม่ตรงต่อเวลาค่ะ
ใช้เวลาตรงนี้นานเกินไปแล้ว ไม่รักษาเวลาถ้าเกิดเขามาฆ่าเนี่ยมันตายหมด
น้องครับพูดตาม พี่ขอโทษ
อยู่ต่อหน้าพี่คนไหนแสดงว่าบอกพี่คนนั้น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่รายการตามติดชีวิตเด็กองค์การนะคะ วันนี้เรามารับน้องกันที่ทับทิมสยาม 07 อำเภอขุนหาญจังหวัด Sisaket ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูบรรยากาศกิจกรรมที่น้องๆ ไปลงพื้นที่ชุมชนนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้น้องๆเขาทำอะไรกันบ้าง
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเรา เก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
โยกย้ายสายสะโพกของเธอคนนี้ครับ ซูลูเซ็กซี่ประจำเผ่าครับ ผ่านการประกวดนางงามตายแดดมาแล้ว2 เวที เผากลุ่มนั้นให้หน่อยครับ โอ้ยโอ้ยเผาไผ่ไม่นอก โอ้เป็นปีแรกครับที่มีซูลูเล่นไฟใหญ่ขนาดนี้
ครับผม เทจากปากใส่กองไม้ให้หน่อยครับพ่น
รบกวนเผากลุ่มนี้ให้หน่อยครับ โอ้โห ให้ดูกล้ามดากกันชัดๆ
Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga,
อ้าวขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวจะหมดขวดแล้วจะเริ่มเมาแล้วจะเริ่มเมาแล้วสรุปเอา มาเผาอ่ะเดี๋ยวก่อน โอ้โห โซลูเซ็กซี่ครับ ยังคืนได้น้ำมันมัน โอ้โหระวังไประวังไประวังไประวังไว้ ฮ่า
เพลงพามาหัน
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ลูกๆหลานๆอย่าไปทำเป็นตัวอย่างนะครับ
เป่าใส่กองไฟให้คอยได้นั่นนะ
อันนี้เป็นความสามารถพิเศษ มาเลยมาเลย ลองที่ล่ะ
เพลงกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนาหากไม่เห็นบังเอิญมาลัยได้เดินผ่านไกลห่อสะก่อนนะเป็นไรลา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 ห่อสักครั้งหน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจคนแห่มา โอ้ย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 
เอากลุ่มไหนกลุ่มไหนไม่มีตัวแทนลุกไม่ได้นะเนี่ย
มาลัยพวงงามรอยอย่ายามทำกัน รักใครเจ้าใครเป็นแค่เอาในอายอย่าลอยตามลมแห่งขนมดอมที่เป็นหอมแล้วนะอายอย่าลอยตามลมแห่งขนมดอมที่เป็นหอมแล้วนะอายวันนั้นจะอายก็ไม่ชมจะทำทิ้งไปอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลื่อนลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลื่อนลอยวิไลอยู่ที่บ้านที่จากใจนี่มาอยู่ข้างใจจริงเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ยเจ้าเออ เออเออ
<laughs>
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับค่ายพัฒนาศักยภาพ องค์การบริหารงานนักศึกษาหรือว่าน้องอนุกรรมการนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของโครงการแล้ว มีบรรยากาศของการส่งท้ายที่น้องๆกับพี่ๆได้ร้องเพลงร่วมกัน แล้วก็ได้กอดกันด้วยนะคะ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาล แล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป